สวัสดีครับ ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณท่านศาสนาจารย์ดรเสมอใจศรีมาลา ศิษยาภิบาลคริสตจักรคริสตคุณานุกูลที่ให้ผมมีโอกาสได้นำพระคำยามเช้ามาหนุนใจพี่น้องทั้งหลายในวันนี้ หัวข้อในวันนี้คือท่าทีต่อพระคริสต์จากพระธรรมโคโลสีบทที่สองข้อที่สิบแปดถึงข้อที่สิบเก้า
พระธรรมโคโลสีบทที่สอง ข้อสิบแปดถึงสิบเก้า อย่าให้ผู้ใดตัดสิทธิ์ของท่าน ด้วยเขาทำทีถ่อมตัวลง กราบไหว้ทูตสวรรค์ ใฝ่ฝันอยู่ในนิมิต ผยองขึ้นเปล่าๆ ตามความคิดของเนื้อหนัง และไม่ได้ยึดมั่นในพระองค์ ผู้ทรงเป็นศีรษะ ศีรษะนั้นเป็นเหตุให้กายทั้งหมดได้รับการบำรุงเลี้ยง และติดต่อกันด้วยข้อและเอ็นต่างๆ จึงได้เจริญขึ้นตามที่พระเจ้าทรงโปรดให้เจริญขึ้นนั้น
ครับจากพระวจนะธรรมของพระเจ้าดังกล่าวที่ผมได้ให้หัวข้อว่าท่าทีต่อพระคริสต์ เมื่อเราพูดถึงท่าทีนะครับท่าทีของเรา นะครับหลายคนเราอาจจะดูท่าทีภายนอกดูเหมือนเป็นคนที่ดีสุภาพเรียบร้อยนะครับแต่ท่าทีภายในเป็นอีกอย่างหนึ่งดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็อยากจะหนุนใจพี่น้องทั้งหลายในวันนี้ว่า ท่าทีของเราในการมีท่าทีอย่างถูกต้องต่อพระคริสต์ นะครับในข้อที่สิบแปดว่าอย่าให้ผู้ใดตัดสิทธิ์ของท่านด้วยท่าทีถ่อมลงกราบไหว้ทูตสวรรค์ใฝ่ฝันอยู่ในนิมิตผยองขึ้นเปล่าๆตามความคิดของเนื้อหนัง เหมือนที่กล่าวแล้วครับดูเหมือนว่าดูข้างนอกบางคนนะครับเจอที่ไหนโอ้ยกมือไหว้พูดสุภาพอะไรต่างๆแต่ว่าท่าที ข้างในเป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับช่วงนี้เราก็คงจะเห็น คลิปเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งที่ถูกจับ แล้วก็พูดต่อตำรวจโอ้มีท่าทีที่ รู้สึกว่าก้าวร้าวมากหลายคนก็ดูแล้วไม่สบายใจหลายคนก็อาจจะตำหนิไปถึงพ่อแม่ไปถึงครูบาอาจารย์ไปถึง ระบบการศึกษา สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น แต่เมื่อ ไปดูข่าวอีกครั้งหนึ่งข่าวรอบหลังก็บอกว่าเด็กก็เอากระเช้าเอา ช่อดอกไม้ไปขอโทษนะครับ ตำรวจคนนั้นนะครับผู้อำนวยการวิทยาลัยที่ น้องเขาเรียนอยู่ก็ออกมากล่าวว่าปกติเขาเป็นคนดีคุณแม่เขาก็ออกมาขอโทษอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นว่า สิ่งต่างๆเหล่านั้นว่าเขาเป็นคนดีเป็นเด็กดีชาวบ้านที่อยู่ละแวกนั้นก็ตกใจหมดว่าคนนี้เป็นคนที่เป็นเด็กดีเป็นเด็กที่ไม่เคยมีอะไรต่างๆดังนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้บางทีเราอาจจะเห็นคนภายนอกนะครับบางทีพระคัมภีร์ก็บอกเราว่าเราอย่าตัดสินคนภายนอกบางทีเราอาจจะดูเขาแต่งตัวดี ท่าทีอะไรต่างๆดีแต่ว่าเราไม่รู้ข้างใน ในวันนี้ที่ได้พูดถึงท่าทีของเราต่อพระคริสต์ เรามีท่าทีอย่างไร ในต่อพระคริสต์หลายคนอาจจะดูเป็นคนดี คนดีในที่นี้หมายความว่าตามสายตามนุษย์นะมาโบสถ์พูดถึงเรื่องพระเจ้า เดินไปไหนทำอะไรก็ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าตลอดเวลาแต่เราไม่รู้ข้างใน นะครับว่าชีวิตจริงๆถวายเกียรติแด่พระเจ้าไหม พระธรรมสอง โครินธ์นะครับบทที่หกข้อสามบอกว่าเราไม่ได้ ให้ผู้ใดมีเหตุสะดุดในเรื่องสิ่งหนึ่งสิ่งใดเลยเพื่อไม่ให้เรา รับใช้ปฏิบัตินั้นเป็นที่เขาจะติเตียนได้งั้นอาจารย์เปาโลก็บอกว่าการรับใช้ของเราชีวิตของเราต้องไม่ให้คนอื่นมาติเตียนได้ นะครับ เราต้องมีท่าทีในการ ถ่อมลงในต่อพระเจ้าและสิ่งสำคัญคือข้างนอกกับข้างในต้องตรงกัน นะครับหลายครั้งบางคนมีข้างนอกโอ้โหดูสุภาพแต่งกายสุภาพมีอะไรต่างๆดูเรียบร้อย แต่ พอปัญหาต่างๆเกิดขึ้นเหมือนที่หลายคนว่าโอ้ไม่นึกว่าคนนี้จะเป็นอย่างนี้อ๋อไม่นึก มีหลายอย่างที่เกิดขึ้นพอเขาจับคนทำผิดได้ หลายคนบอกว่าโอ้ไม่น่าเชื่อ ดูดีดูสุภาพเรียบร้อย ดูเป็นคนดีพูดจาสุภาพแต่งกายเรียบร้อยดูรักคนอื่นดูมีจิตใจที่ดี เช่นเดียวกันครับหลายครั้งเรามีท่าทีต่อพระคริสต์ท่าทีข้างนอกของเราดูเหมือนเป็นคนที่รักพระเจ้า ในการแสดงออกในอะไรต่างๆแต่ท่าทีข้างในของเราเป็นไง ดังนั้นดังนั้นผมอยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับว่า เราต้อง มีท่าที ที่ดีต่อพระคริสต์โดยเฉพาะในข้อสิบเก้าว่าให้เรายึดพระองค์นะยึดมั่นพระองค์ผู้ทรงเป็นศีรษะ นะครับคือให้ยกพระองค์ให้เป็นศีรษะ ให้พระองค์เป็นใหญ่เป็นที่หนึ่งในชีวิตของเราให้พระองค์สูงสุดในชีวิตของเรา ต้องถามตัวเราเสมอว่า พระเจ้าหรือพระเยซูคริสต์ได้รับเกียรติจากชีวิตของเราจากการกระทำของเราไหมเหมือนที่ท่านอาจารย์เปาโลได้บอกว่า เพื่อไม่ให้การรับใช้ปฏิบัติที่ ท่านทำนั้นจะทำให้คนอื่นติเตียนได้ นะครับ ไม่ใช่ว่า หน้าอย่างหลังอย่าง ทำ กับการกระทำกับคำพูด ไปคนละอย่างอันนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่ได้รับเกียรติจากชีวิตของเราแน่ดังนั้น อยากจะให้เรามีท่าทีทั้งภายนอกและภายในที่ดีต่อ องค์พระผู้เป็นเจ้าต่อพระเยซูคริสต์ ขอพระเจ้าพระพรทุกคนขอสงบใจที่ฐานพระเจ้า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอบคุณพระองค์เจ้าสำหรับพระเยซูคริสต์ผู้เป็นศีรษะของคริสตจักร ผู้เป็นประมุขของคริสตจักร คือผู้ทรงอยู่เหนือข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอให้ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายได้ถ่อมลง ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ทั้งภายนอกและภายใน ทั้งคำพูดการกระทำของข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้พระเจ้าได้รับเกียรติยศทั้งสิ้น ให้คนอื่นได้เห็นชีวิตของพระเยซูคริสต์ผ่านทางชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ทูลอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ขอให้ท่านพิจารณาดูว่า สิ่งดีที่ท่านได้ทำในสัปดาห์ที่ผ่านมา ท่านกระทำด้วยท่าทีเต็มใจหรือไม่
ข้อคิดในวันนี้ ท่าทีที่สำคัญคือท่าทีที่ภายในและภายนอกเหมือนกัน
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ